สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดรายวิชาวิทยาศาสตร์ในสัปดาห์นี้ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการระบุตำแหน่งนะคะ ซึ่งในการระบุตำแหน่งนั้น สิ่งที่นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทิศทาง ทิศทางว่ามีทิศอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนหันหน้า สมมติกำหนดตัวเองเป็นเข็มทิศ ด้านหน้าหรือด้านบนหัวของเรา จะเป็นทิศเหนือ ส่วนด้านล่างจะเป็นทิศใต้นะคะ ขวามือของเราถ้าเราหันหน้าไปทางไหน ด้านขวามือของเราจะเป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ คราวนี้นอกเหนือจากทิศสี่ทิศแบบนี้แล้ว เราก็ยังจะมีทิศที่เฉียงอาจจะเฉียงขึ้นฝั่งนี้เฉียงลงนะคะ ก็จะมีชื่อเรียกเหมือนกัน โดยชื่อเรียกของทิศนะคะ ก็จะไปดูว่ามันไปในทิศทางไหน อย่างเช่นอันนี้ทำไมถึงอ่านว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนมาดูค่ะ มันออกไปทางฝั่งขวาถูกไหมคะ ถ้าเทียบตรงนี้คือจุดอ้างอิง มันออกไปทางขวา ทางขวาคือทิศตะวันออก แต่มันเฉียงขึ้นไปทางทิศเหนือ แต่มันยังไม่ถึงทิศเหนือ เขาก็เลยเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ส่วนทิศนี้นะคะ มันไปทางทิศตะวันออกค่ะนักเรียน ไปทางทิศตะวันออก แต่เฉียงลงไปทางทิศใต้ด้วย ก็เลยเรียกว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็ไปจากทิศตะวันตก ฝั่งซ้ายมือออกซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก แล้วก็เฉียงไปทางเหนือ เราก็เลยเรียกว่าทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ และต่อมาทิศสุดท้าย ออกมาจากทางด้านซ้ายมือเหมือนกันเป็นทิศตะวันตก แต่เฉียงลงข้างล่าง ก็เลยกลายเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ โอเคพอทีนี้เรารู้ทิศคร่าวๆแล้วถูกไหมคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย วันนี้แบบฝึกหัดภูมิใจนำเสนอนิดนึง เพราะว่าเป็นรูปคุณครูเองนะคะ ให้นักเรียนระบุตำแหน่งของวัตถุ โดยที่มีครูฟิลเป็นตำแหน่งอ้างอิง ถามว่าตำแหน่งอ้างอิงคืออะไร ตำแหน่งอ้างอิงคือเหมือนตำแหน่งจุดยึดจุดเริ่มต้น ให้เรารู้ว่า อะไรก็ตามจะออกไปทางทิศไหนต้องเริ่มที่จุดนี้จะเรียกว่าตำแหน่งอ้างอิงนะคะ ตำแหน่งอ้างอิงตรงนี้จะอยู่ที่ตรงปลายเท้าครูฟิลนะคะ โจทย์ข้อ 1.1 คุณครูบอกว่าปากกาอยู่ห่างจากครูฟิล 5 เซนติเมตรไปทางทิศตะวันออก อันนี้คือจุดอ้างอิงใช่ไหมคะ นักเรียนเอาไม้บรรทัดมาเลย วัด 5 เซนไปทางทิศตะวันออก ตะวันออกทางไหนอะ ถ้าไปข้างหน้าเรา ตะวันออกก็คือฝั่ง ขวามือนั่นเองค่ะนักเรียนก็ลากออกไปชึบสมมติอันนี้คือ อันนี้นักเรียนก็อาจจะเขียนว่า ปากกาใช่ไหมคะ ปากกา 5 เซนติเมตร แบบนี้เป็นต้นนะคะ คราวนี้ข้อ 1.2 สมุดอยู่ห่างจากคุณครูฟิล 3 เซนติเมตรไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นักเรียนก็ดูในใบงานคุณครูจะมีทิศทางให้อยู่แล้วว่ามันไปทางไหน เอาไม้บรรทัดมาวัดเลยค่ะ 3 เซนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อันนี้คือจุดอ้างอิง มันจะเฉียงหรือขีดขึ้นทางไหน ลากไป 3 เซนแล้วก็ปลายทางจะเป็นสมุดนะคะ ลองทำดู ทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่ 2 ข้อนี้ก็ง่ายๆนะคะ จงระบุว่า จุดแรกกับจุดสุดท้ายอยู่ห่างกันกี่เซนติเมตรตกรอเรือ ขอโทษนะคะ ขอโทษที จุดแรกกับจุดสุดท้ายห่างกันกี่เซนติเมตร ให้ใช้ไม้บรรทัดวัด อันนี้คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ไปแบบงอกแงกงอกแงกลงล่าง ไปทางขวา เฉียงขึ้นข้างบนลงล่าง แต่ว่ามีจุดสุดท้ายแล้ว คุณครูทำการประเส้นมาให้แล้ว ก็คือจุดเริ่มไปจุดสุดท้าย นักเรียนให้เอาไม้บรรทัดมาวัด ว่าทั้งหมดมันกี่เซน วัดตรงเส้นประสีแดงๆนะคะ จากนั้นให้นักเรียนบอกว่า มันอยู่ทางทิศไหนของจุดเริ่มต้น นักเรียนก็ไปดูที่เข็มทิศแผนที่ที่คุณครูให้เมื่อกี้ ว่าถ้าจุดอ้างอิงเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ แล้วจุดสุดท้ายมันเฉียงลงข้างล่างแบบนี้ มันคือทิศทางไหน และนักเรียนก็ตอบลงในแบบฝึกหัดของเรานั่นเอง จุดแรกห่างจากจุดสุดท้ายกี่เซนติเมตร และจุดสุดท้ายอยู่ทางทิศอะไรของจุดแรกนะคะ โอเคค่ะสำหรับคุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดสัปดาห์นี้ไว้เท่านี้ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยสามารถทักมาสักถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย